สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ท่านผู้ฟังท่านไหนที่ฝันเห็นเสือ หญิงชายใดฝันว่าขี่เสือ ทายว่าจะมีอำนาจวาสนา หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ ถ้าฝันว่าถูกเสือกัด ทายว่าจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ถ้าฝันว่าฆ่าเสือตาย ทายว่าจะหมดเคราะห์ หรือหมดศัตรูที่เจ็บป่วยก็จะหาย เลขนำโชค สามสี่ สามศูนย์ สามสี่เก้า สามศูนย์เก้า สามสี่สี่